อ่ะอุ้งอิงเป็นไงบ้างคะกับ feedback หลังจากที่แบบว่าพอเทป on ออกไปแล้ว
โอ้หมอลำไอดอลเลยค่ะ
ใช
ใช่จ้า
่
สนุก
เออ
<laughs> ดูตัวเองแล้วยังเขินอยู่
<laughs>
เออหลายคนเขาชื่นชมเราเยอะมาก
เรา เออ
เป็นยังไงมันรู้สึกไงบ้าง
โอ้ดีใจค่ะแล้วก็ขอขอบคุณพ่อแม่ FC ด้วยค่ะเด้อที่ติดตามเราทุกช่องทางเนาะค่ะเนาะ
อืมแล้วตอนนี้เป็นไงบ้างเห็นบอกว่างานเยอะมาก
เยอะค่ะวันนี้ก็สามงาน
<laughs> อันนี้เราพักผ่อนแบ่งเวลายังไงบ้างสำหรับการดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเราเองด้วยอะค่ะ
โอเค ก็ต้องนอนค่ะถึงบ้านก็นอนเลย
อื
อื
ม
ม
ล้างหน้าอะไรเสร็จนอนเลย
ในรายการหมอลำไอดอลเราไปแซวใครอ่ะเขาตอนนี้เป็นไวรัลไปหมดเลยอ่ะ
อืม เออ ไหนเล่าหน่อยสิ
<laughs> เออเป็นยังไงนะตอนนั้นจริงๆมันสนุกไหมในการถ่ายทำ
สนุกค่ะแล้วก็
อืม
อืม
เราแล้วก็เดี๋ยวรู้นำว่าเออเขาเว้ากันจั่งใดแล้วก็มีวิธีการหยอกกันจั่งใดในอั่น
เออ อ่า
อืม
มันเป็นการเล่นมุกเนาะเออ
แม่นค่ะ
อืมพอเราได้ลองมาลองทำอะไรอย่างนี้มันเป็นยังไงบ้างอุ๋งอิงรู้สึกยังไงบ้างมันแตกต่างจากการร้องเพลงไหม
เก่ง
เออที่ต้อง
ยังไงเออ
แตกต่างค่ะแตกต่างเพราะว่าหน้าเวทีเราก็
ขึ้นร้องเพลงเฉย
entertain ตามที่เรา entertain ได้แม่นบ่คะแล้วก็
ๆอืม
อืม
แต่ว่าที่หนูไปนี่คือรายการเนี่ยมันเก่ง
อืม
อืมอืมอืม
เก่งกดดันค่ะ
อืม ก็คือมีแต่คนเก่งๆบางที
เออ
ใช่
เราแบบ
คือหนูยังไม่มีประสบการณ์
ไม่กล้า เราบางทีเราก็ไม่กล้าแนะนำเขาใช่ไหม
อืม
แม่นค่ะบ่กล้า
องค์เองอืม
อืม
แนะนำเพิ่นก็
อืม
ปล่อยให้พี่เบิ้ลกับพ่อเนี่ยเป็นคนเว้าจ้ะ
อืมแต่เวลาเรารู้สึกว่าเราโอเคกับคนไหนอะไรอย่างนี้เราก็บอกทางพ่อ
อืม
ก็
กับพี่เบิ้ลใช่ไหม
แม่นค่ะก็สิเว้ากันกับพี่เบิ้ลแล้วก็พ่อโจ
อืม
อืมเขาบอกว่า
ตอนนี้ถ่ายทำมากี่เทปอะไรยังไงแล้วคะ
โอ้ตอนนี้เข้าเทปที่สองแล้วค่ะ
อืม
ซีซั่นสอง
อืม
แต่เขาบอกว่าแฟนคลับเราเนี่ยคือยึดช่องเลยนะ
อ๋อเข้าไปแบบโอ้โหชื่นชมที่เวิร์กพอ
เออรู้สึกยังไง
โอ้
ยต์มาก
อืมแฟนคลับเราไปคอยส่งกำลังใจแบบ
ดีใจค่ะดีใจ
real time ดูจนจบเลย
อืม
ดีใจค่ะดีใจ
อืมอุ้ยพี่ถามความรู้สึกสักนิดนึงสิว่าเรารู้สึกไงบ้างกับที่แบบว่าณตอนเนี้ยพลังการ
อืม
support จากแฟนคลับเนี่ยคือมันมหาศาลจริงๆเรารู้สึกยังไงหรือว่าเรามีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับเป็นพิเศษไหมลูก
ก็ รู้สึกดีใจค่ะเพราะว่าบ่เคยว่าสิมี FC หลายปานนี้จ้ะแล้วก็ขอขอบคุณทุกบ้านรักหลังทุกหลังแล้วก็ขอบคุณ
อืม
FC สาวน้อยที่เป็นพลังบวกให้หล้าตลอด
อืม
อืม
ค่ะ
ณ วันที่เราโพสต์ย้อนกลับไปในวันที่เราโพสต์เหมือนคนที่เคยดูถูกเราณวันนี้เรามองว่าตัวเรามาไกลแล้วหรือถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งหรือยังครับ
อืม อืม
สำหรับคนที่เขาอันนั้นบ่คะ
เหมือนคนที่เคยแบบดูถูกเราหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม
คนที่เขาเคย ดูถูกเราอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ หล้าก็บ่ได้คิดหยังล่ะจ้ะ
อืม
อืม
ก็ทำหน้าที่ที่หล้าเฮ็ดได้
วันนี้
ก็คือ
อืม
อืม
ทำไปจ้ะ
อืม
ถือว่าวันนี้เป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้ว
แม่นค่ะ
เห็นล่าสุดเดี๋ยวจะมีการเปิดวงชุดเราก็คืออลังการมากสวยมาก
เออเตรียมความพร้อมไว้ยังไงบ้าง
ก็
อืม
เรื่องชุดก็สิเป็นทางแม่จ้ะเป็นคนหาให้
อืม อืม
อืม
เราพอรู้ราคาบ้างไหมว่าเห็นเขาเปิดราคากันว่าเป็นหลักแสนเลย
โอ้ สั่งชุดเพชร
<laughs> อะไรนะมันเป็นยัง
ชุดเพชร
<laughs> เป็นชุด
ไงนะ
มันเป็นชุดเพชร
เพชรชุด
ชุด
ใช
เพชรเออแบ่บเพชร
เพชรอืม
มันเป็นชุดเพชร
เลย
อืมชอบไหมจริงๆเราชอบ
อืม
ชอบชอบค่ะส่วนตัวหนูเป็นคนที่มักชุดเพชรที่สุดเลย
ไหม อ๋อ
อืมอันนี้พ่อโจได้บอกไหมว่าในวันนั้นอุงอิงจะมีการแสดงพิเศษอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
เอ้ยอันนี้ยังไม่บอกดีกว่าวัน
เอ๊
เอ้ย
ที่ 23
ะก็แสดงว่ามีแน่นอน
มีค่ะมี
เอ
ใช่ไหมมีความพิเศษให้แฟน
อ ก็คือต้องรอแฟนๆคือต้องรอติดตามเลย
มีค่ะ ต้องทาเบิ่งค่ะวันที่23ค่ะ
ๆอืม
คันอยากเบิ่งความอลังการอีหลีก็คือต้องไปหน้างานค่ะวันที่ 23
อ่า
เออ
อ่า
เห็นว่าหน้างานจะมีแบบกิจกรรมเยอะมากอุงอิงพอทราบไหมว่ามีอะไรยังไงบ้างเห็นพ่อโจบอกว่าจะมีการแจกรางวัลให้กับคนที่เข้ามางานด้วย
เยอะ แม่นค่ะแจกรางวัล
อืม
อืม
เชิญชวนหน่อยเร็ว
อ่ะเชิญชวนหน่อยเชิญชวนหน่อย
ค่ะก็ ลาก็ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกคนนะคะเด้อวันที่23ไปร่วมเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อยู่ที่บ้านแพงค่ะโกสุมพิสัยค่ะ
อื
อืม
เออ
ม
อุ้งอิงเขาถามอีกหนึ่งเรื่องทำเราทำไมเราจะเห็นคลิปอุ้งอิงชอบช่วยเหลือคน
อืม
ก็แบบล่าสุดก็ไปมอบตุ๊กตาให้แล้วก็ของใช้ต่างๆไหม มันเป็นมายังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
ก็คือก็ตั้งแต่หล้าพอได้เข้ามาหล้าก็เฮ็ด บางเทื่อก็เข้าวัดเฮ็ดบุญแหน่จั่งซี้นะจ๊ะไปสังฆทานนำแหน่จั่งซี้หล้าเป็นคนที่มักเฮ็ดแนวซี้นะจ๊ะ
อืม อืม
อืม
แต่ว่าถ้าแม่นมันก็มีบางคอมเมนต์แหน่ว่าเฮ้ยเฮ็ดเอาหน้าบ่จั่งซี้นะ
อ๋อ
อ่าอ่า
เรามีเราโดนแบบนี้ด้วยเหรอขนาดเราแบบเราอืม
ก็มีค่ะ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างกับคอมเมนต์ที่แบบเขาเหมือนว่าเราเอาหน้าแบบว่าทำเพื่อสร้างกระแสเฉยๆอืม
ก็ ก็คือหนูบ่ได้เฮ็ดเอาหน้าเจ้าของแหมจ้ะคือหนูเข้าใจความรู้สึกเลยคนที่บ่มีนะจ๊ะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
เพราะว่า หล้าก็เป็นคนหนึ่งที่เคยบ่มีคือกันแม่นค่ะแล้วก็
เราเคยอยู่จุดนั้นมาก่อนเนาะ
อืม
รู้สึกได้ว่าความอยากมีอยากได้คือคนอื่นน่ะมันต้องมี
อืม
อืม
แล้ว
คือพี่เห็นเวลาแบบอุ้งอิงเดินตลาดนัดอะไรอย่างเงี้ยก็จะเข้าไปให้เงินกับคนที่แบบอันนี้หรือช่วยซื้อของตลอดเลยจริงๆอันนี้คือแบบตั้งแต่ที่เรามีเงินมีกำลังพอเราก็ช่วยเหลือคนอื่นมาตลอด
แม่นค่ะแล้วก็ มี100 200ก็ให้เพิ่นแหน่100 200จั่งซี้นะจ๊ะ
อืม
อืม อันนี้คือเหมือนเราอยากแบ่งปันด้วยใช่ไหม
ก็บ่แม่นว่าสิให้หลาย แม่นค่ะก็แบ่งปันไป
อืม
อิหยังพอช่วยได้ก็ช่วยจ้ะ
อืม
เวลาให้เรารู้สึกแบบ
อืม เออรู้สึกยังไงบ้าง
มันเข้าใจความรู้สึกขนาดไหนว่าสำหรับคนที่แบบไม่มี
อืม
หนูเข้าใจเลยค่ะเพราะว่า มื้อนั้นเจ้าของก็บ่มีคือกันบ่มีเลย
อืม
อืมอืม
พอบาทกับแม่ก็ คิดไปฮอดจุดนั้นที่เจ้าของบ่มีคือกัน
อืม
แล้วก็ย้อนมาเบิ่งมื้อนั้นที่เพิ่นบ่มีเพิ่นก็ต้อง
อืม
เออความรู้สึกเพิ่นก็ต้องเป็นคือหล้าแท้ล่ะมื้อนั้น
อืม
อืมอืม
ก็พอไรมีแล้วเราก็เลยอยากช่วยเหลือ
แม่น
อย่างอันนั้นที่เราเอาตุ๊กตาไปมอบเอาของไปมอบแล้วเรามีแผนที่จะช่วยอะไรเขาต่อไหมครับอุ้ย
คือมื้อนั้นหล้าเลื่อน TikTok
อืม
ไปเห็นว่าเพิ่นอยากได้ตุ๊กตานะจ๊ะแล้ว
อ๋อ
อืม
ความว่าตุ๊กตาพ่อแม่ FC ทุกท่านเพิ่นเอามาให้เนาะจ้ะด้วยความรักเนาะ
อ่าอ่า
หล้าก็เลย บอกกับพ่อๆแม่ๆ FC ว่าขอตุ๊กตาจักโตสองโตได้บ่ไปให้
อ๋อ
อืม
เพิ่นนะจ้ะ
เออ
เพราะว่าเพิ่นก็อยู่บ่ไกลบ่ไกลเนาะค่ะเนาะก็อยู่
เออ
ภูเงินนี่จ้ะใกล้ๆศรีเกษนี่แล้ว
เออ
อืม
ก็เลยบอกมื้อนั้นก็บอกให้แม่พาไปพาไปเลย
อืม
ก็ไปเห็นเรือนเพิ่นนะจ้ะเป็นเรือนบ้านเก่าเก่า
ครับ
เป็นเรือนก็บ่แม่นเรือนเพิ่นดอกจ้ะแต่ว่าเป็นเรือนที่ชุมชนเพิ่น
อืม
หาให้อยู่นะจ้ะนะ
อืมอืม
อืมอุ้งอิงงานเยอะอย่างนี้ได้มีเวลาแบบเจอคุณแม่บ้างไหมแบบว่าแบบมีเวลาพักผ่อนกับคุณแม่ส่วนตัวกันอย่างเงี้ยบ้างไหมแบบพาคุณแม่ไปทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็บ่ค่อยมีจ้ะแต่ว่าก็ไปนำกันตลอดคุยกันตลอดอยู่นำกันตลอด
เออ อืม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 แล้ววันนี้เราแบบว่าได้แบบ เขาเรียกอะไรนะเหมือนทำให้ความเป็นอยู่แม่ดีขึ้นเรารู้สึกไงบ้างลูก
<laughs> ภูมิใจจ้ะ
อืม เออแล้วแม่ได้แบบพูดอะไรกับเราบ้างไหม
อืม
แก แม่แม่แม่เพิ่นก็ให้คำปรึกษาว่าแต่ละงานหนูเฮ็ดดีบ่เสียงตกบ่จั่งซี้
อ
อืม
เพิ่นก็สิติติงให้
ืม
อืม
อืม
คือบางทีที่เราออกงานเยอะๆอะองค์หญิงเราแบบวันหนึ่งสองงานสามงานบางทีคือแบบเสียงเรามันแบบมันมีบ้างไหมที่แฟนๆแบบเออเข้ามาแบบ
ว่าเสียง
รับน้อยลงนิดนึงก็ได้นะเออเสียงเราแบบไม่ค่อยเต็มที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมัน
เอ่อ
ก็เป็นช่วงนั้นจ้ะที่ว่าหล้าเสียงเขาเอิ้นว่าเสียงหยังเสียงแตกสาวเหรอ
มี
อ๋อ
อ๋อเสียง
เออ
หรือเสียง
กำลัง
เออเออ
จั่งใด
เปลี่ยน
เออเออเออ
อ่า
อืม
เสียงเปลี่ยนจ้ะก็มีคำเว้ามาอยู่ว่าเสียงบ่คือเก่าเสียงบ่สาดจั่งซั้นจั่งซี้
อืม อืม อืม
ก็ต้องยอมรับความเป็นจริงเนาะจ้ะเนาะเพราะว่ามันเป็นช่วงที่หล้าปรับเสียงคือกัน
อืมใช่มันเป็นช่วงกำลังโตเนาะอุ้ง
อืม
แม่น
อิงแล้วเดี๋ยวอีก2 วันเพลงของพ่อจะปล่อยแล้วเราไปเล่น MV เป็นยังไงบ้างเราเล่นเป็นอะไรอันนี้
อ่า จะปล่อยแล้วแล้วเราก็เป็นส่วนหนึ่งเออ
หนูเล่นหนูบ่ได้เล่นเป็นหยังจ้ะหนูไปเต้นให้ซื่อ
เออ ไปเต้นให้พ่อโจใช่ไหม
แม่นจ้ะ
เออกับพี่เอมมี่
เออ
แม่นจ้ะ
เป็นยังไงสนุกไหมคะร่วมงานกัน
สนุกจ้ะสนุก
อืม
สนุกแล้วก็พี่เอมมี่เพิ่นก็เป็นคนที่
อืม
friendly
อืม
อืม
บ่ถือตัวจ้ะ
อืม
อืม
คาดหวังขนาดไหนเพราะแบบแต่ละเพลงที่พ่อเขาตั้งใจปล่อยออกมาคือเขาก็แบบคาดหวังสุดๆว่าแบบ
คือ
มันจะต้องดีมันจะต้องกระแสจะต้อง
ถ้าเป็นเพลงหนูหนูก็บ่คาดหวังจ้ะได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเพราะว่าตามกำลังที่พ่อๆแม่ๆ FC เพิ่น
สนับสนุนเหรอ
แม่นจ้ะแล้วก็แต่ว่าถ้าเพลงพ่อนี่พ่อก็เลาก็ <laughs> คาดการณ์ไว้สูงอยู่
<laughs> เราช่วยไหมเราช่วยพ่อเราจะช่วยพ่อดันยังไงบ้างเป็นเพลงพ่อ
ใช่ก็ต้องช่วย ก็ต้องให้ต้องอ้อนวอนพ่อๆแม่ๆ FC ทุกคน
เอออ้อนหน่อยอ้อนหน่อยเดี๋ยวอ้อน
เออ อ่ะฝากหน่อยฝากให้พ่อหน่อย
เออ FC น้องอุ๋งอิงนะพี่ช่วย
วันที่ 18ค่ะเวลา9นาฬิกาฝาก แชร์แล้วก็กดไลก์กดแชร์ผลงานเพลงพ่อโจแหน่เด้อจ้าเด้อ
ชื่อเพลงอะไรอ่ะ
ฮักสาวคาวแม่จ้ะ
อ่าแล้วเราขึ้นอะไรนั่นสะเดิด
เออ
สะ
สะเดิดแบน
เราขึ้นมาครั้งนี้วันนี้จะเป็นวันที่สามละ
อ่า
วันที่3จ้ะ
เป็นยังไงบ้างความรู้สึกที่ได้ขึ้นเวทีมาแล้วก็สำหรับเป็นการที่เหมือนมันเป็นวงมินิอืมเสียงตอบรับมันขนาดไหนเอง
ก็เสียงตอบรับเปิดมื้อเปิดวงก็ดีค่ะ
อืม
เสียงตอบรับดี
อืม
และ
วันแรกล้นหลามขนาดไหนวันแรกที่ไปเปิดวง
โอ้เต็มลาน
เต็มร้าน
เต็มละอ
แม่นค่ะ
อืมมันยังประหม่าไหมตื่นเต้นไหม
ืม
ก็ ทุกเวทีที่ผ่านมาก็ประมาทค่ะ แต่ว่าเราก็ต้องคุมเจ้าของ
เอ
เออ
ไว้ให้ได้
อเออ
เพื่อด้านหน้าเวทีออกมาดี
อืม
อืม
เวลาเราเห็นแฟนคลับที่มาให้กำลังใจเราเยอะๆขนาดนั้นเรารู้สึกยังไง
ภูมิใจและก็ดีใจค่ะ ที่พ่อแม่
อืม
FC เพิ่นตามไปเชียร์ทุกสนามทุกเวทีเลย
อืม เพราะขนาดในกรุงเทพก็คือยังแน่นร้านเลย
แม่นค่ะ
อืม
อืมอ่ะเดี๋ยวองค์หญิงจะมีผลงานอะไรมีผลงานอะไรให้ฝาก
ให้แฟนๆได้ติดตามฝากหน่อยลูก
เออ
ค่ะเร็วๆนี้ค่ะกับผลงานก็จะมีผลงานเพลงที่เกี่ยวกับ คนที่สู้ชีวิตเนาะค่ะเนาะเป็นผลงานเพลงช้าๆ
อืม อืม
แต่ว่าแล้วก็ขอฝากพ่อๆแม่ๆ FC คอยติดตามแล้วก็คอยเชียร์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้าเด้อ
เออ
อ่า
ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหมเป็นเพลงเก่าของเราร้องให้ฟังหน่อยเพลงไหนก็ได้ที่อยากร้องให้
ขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม เป็นเพลงเก่าของเราก็ได้เออ ให้
อ่ะแฟนๆเนี่ยแฟนๆทีวีพูอีตันเลดี้อะไรอย่างเงี้ยได้ฟังอ่ะขอสักหนึ่งท่อนได้ไหม
ให้แฟนๆไปกันเออ อ่ะ
และข้าวสาย
นะ
อ่ะ
ย้านอ้ายอายคนสร้างมาลงสน แนมกาเป็นหง หากันไทบ้านก็คงว่าพื้นโป่งโป่งว่าน้องบ่สม ผู้สาวงามงามแก้มเกียงปุยลุย มือบ่แปะตม เป็นแฟนอ้ายคงเหมาะสมกว่าน้องผู้นี้ เลือกเขาสายขอบคุณค่ะ
โอเค
พอมากเก่งมาก
ขอบคุณค่ะ อ่ะไปพักเดี๋ยวให้น้องไปพัก